เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันที่ 6 เมษายน 2567 อาตมาภาพพระครูสุตเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมดูแลพระภิกษุสามเณรคณะพุทธเขตสามัคคีครึ่งร้อยได้รับศรัทธาญาติโยมจากกรุงเทพสมุทรปราการมารอตั้งแต่เช้า จนถึงบ่ายโมงก็ยังรออยู่ ถวายเครื่องไทยธรรมถวายจตุปัจจัยดูแลลูกพระลูกเณรทนุบำรุงพระพุทธศาสนาในวันนี้จึงถือโอกาสบอกกล่าวให้ศรัทธาสาธุชนกำลังชมอยู่ในขณะนี้ได้ร่วมอนุโมทนาในบุญกุศลมีส่วนในบุญกุศลของเจ้าภาพกรุงเทพสมุทรปราการโดยพร้อมเพรียงกัน สาธุ เงินหมดก็หน้าแห้ง ไม่แห้งง่ายๆหรอก ตั้งใจมาทำบุญขนาดนี้ รอนานขนาดนี้ สถานที่ทำบุญก็ศักดิ์สิทธิ์ มีพระบรมธาตุพนม เป็นสักขีพยาน ในการทำคุณงามความดี มีพระบรมธาตุพนม เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ พระครูสุตตะ เจติยานุรักษ์พระครูสง่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่ง ดูแล พระภิกษุสามเณรคณะพุทธเขตสามัคคี ครึ่งร้อยได้มีโอกาสรับศรัทธาญาติโยมจากกรุงเทพมหานคร ในวันนี้พระครูนำถวายเครื่องไทยธรรมถวายจตุปัจจัย อัฐบริขารทั้งหมดทั้งมวลได้เฉลิมฉลองศรัทธาญาติโยมเจริญพุทธมนต์สวดธรรมจักร ปวัตนสูตรพวกเราทั้งหลายได้สวดพุทธคุณสามจบธรรมคุณสามจบสังฆคุณสามจบโดยพร้อมเพรียงกันกล่าวนัวสวดนัวเหลือเกิน เสกตัวให้ศักดิ์สิทธิ์เสกจิตให้มีกุศลเสกดีใส่ตนเสกมงคลใส่ตัว ศีลส่งทำให้สูงศีลปรุงทำให้สวยศีลนำทำให้รวยศีลช่วยทำให้รอด ตั้งอกตั้งใจ ตั้งไว้ให้ดีตั้งแต่บัดนี้ขอจงตั้งใจ ตั้งตัวตั้งตนตั้งต้นตั้งมั่นฝึกฝนใฝ่ฝันฝ่าฟันผันฝ่าย อบรมบ่มเพาะ จอจิตจอใจ ส่งเสริมสอดไส้ สวมใส่ศีลธรรม วัดจะดี มีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านกับวัด ผลักกันช่วยก็อวยชัยถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง อันแมวดี ม้าดีมีคนรักเฝ้าคุมฟ้า เลี้ยงไว้ ในเคหาเป็นคนดี ย่อมไม่จนคนเมตตา มารบูชาสร้างดีไว้ ให้คนปอง สาธุ เตรียมถวายค่อยๆเคลื่อนมาจากต้นขันธาด้วยกัน เชิญจ้า กรุงเทพทั้งหมดเลยเนาะ สมุทรกรุงเทพสมุทรปราการ อันนี้ก่อนก็ได้ เอาพร้อมกันเลย วันนี้คณะกรุงเทพและสมุทรปราการมารอพระครูตั้งแต่เช้า จนถึงบ่ายก็ยังหนักแน่นอยู่ พระครูไปศาสนกิจอำนาจเจริญฉันเช้าแต่เช้าแล้วก็ฉันเพลแล้วก็มาบ่ายโมงนิดๆวันนี้พระครูมีโปรโมชั่นให้มีเลี้ยงข้าวกล่องด้วยแล้วก็น้ำดื่มยาคูขึ้นรถไปทานสบายๆสาธุ เอาหยิบที่ขวดน้ำของใครของมันหยิบเลย แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว แต่แล้ว
ก็ตรวจนะเขาจะ
นั่งพื้นไหวไหมล่ะไหวเนาะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสังครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังขิปปเมวะสเมจตุสัพเพปเรนตุสังกปาจันโทปนราโสยถามณิโชติราโสยถาอายัญจะโขตกินาทินาสังฆมิสุปฏิทิตาทิครตังหิตายาสทานะโสอุปกัปปติโสยติธัมโม จายังเลตติโตเปตนะปูชาจักตาอุลาลาปรัญจะภิกขุนังมโนปฏินังตุเมหิปุญญังอสุตังอนัปปกันติโสอัตระโตสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตหิสหัสเพหิยติปิสาอัตระทาสุขิตาวิรุณหพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหัสเพหิยติปิเตอัตระทาสุขิตาวิรุณหพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหตสหัสเพหิยติปิอาคโตเวปัสสนานังอคังธัมมังวิชาณตังอเคปุเตปัสสนานังอคินเยอนุตเรอเคธัมเมปัสสนานังวิราโกปัสเมสุเขอเคสังเคปัสสนานังปุญญังเขเตอนุตเรอาคสัมวิทานังปตตังอคังปุญญังภวตติอคังอายุจวันโนจยโสกิติสุขังพลังอาคาสตตาเมทวีอปัตตมาสมัยโตเทวปุตโตมนุโสวะอาคปโตปโมทเตติพุทโธสัพพัญญุตญาโนธัมโมโลกุตตโรวโรนวาสังโฆมัคคปรโตอิเจตังรัตนตยังเอเตสังอนุภาเวนะสัพพันตรายาวินาสันตุสัพพตาเอเตสัจจาอนุภาเวนะสัพพทุกขาสัพพยาสัพพโรคาสัพพศัตรูวินาสันตุสัพพตาอายุโตปนะโตติรวนาโตปฏิภาณโตสุขาสัทธาตาเมตาเวสุขังโสอธิกาจติอายุทัตตวะพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโตติกายุยาสวะโหติยตายโตปปัจจติเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต น้ำไปกวดก่อนแล้วก็มารับน้ำประพรมน้ำพุทธมนต์เชิญจ้า โพธิยาโมเลสักกายานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยสุจยมังคะเรอปราจิตตปัตตังติสิเสปทาวิโภคะเรอภิเสเกสัพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคารังสุปปาตังปณิติเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรปันตันเตปทักขิเนเทวดาพระธาพระธรรมจงมาปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองมีความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานในการประกอบสัมมาอาชีพสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปได้มาได้ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดการเดินทางและตลอดไปด้วยเถิด สบายใจจังเลยได้บริการประชาชนเนี่ย เฮงๆเลยเอานามบัตรนี่ลงลายได้เลยนะนี่นะนามบัตรพ่อครูทำใหม่ เชิญจ้า จำหน้าได้อยู่แต่ไม่รู้ชื่อ วชิระ
ค่ะศิลาพร
นี่จำได้ จำได้แล้วคุณโยมผู้ชายทั้งสองล่ะ
อันนี้บุญทัน
ฮะ บุญทัน
เก่ง
ไหนบุญทัน
แก่ถ้าแก่บุญทัน
คุณโยมบุญทัน แล้วก็แก่
จ้ะ
บุญทัน
ขอน้ำมนต์เยอะๆหน่อย
ได้เรียนเก่งๆ ให้หลวงพ่อ
หลวงปู่คูณหนึ่งหลวงปู่คูณสองหลวงปู่คูณสามบ้านไร่สี่ตื่นมารับน้ำมนต์เลย คุณโยมผู้ชายคนนี้แหละชื่ออะไรนะ
เก่ง
ธเนศครับ
ฮะ
ธเนศ
ธเนศ
ธเนศสุวรรณบุตร
ธเนศ
นิยมสุวรรณบุตร
ฮะ
นิยมสุวรรณบุตร
นิยม
ขอหนังสือเก่ง
อย่า อมเอาคาถาไปอมอุทรุปัญญาพุทธรูปาเอหิมะมะอมอุทรุปัญญาพุทธรูปาเอหิมะมะอมอุทรุปัญญาพุทธรูปาเอหิมะมะ
เก่ง
อมอุทรุปัญญาพุทธรูปาเอหิมะมะเอา อะไรเหมือนกัน